แต่ละภาคธุรกิจอ่ะเขาจะมีความรู้เข้าใจต่างกันเนาะ ไอ้สิ่งที่เขาก่อเนี่ยมันมันเป็นแค่ส่วนน้อยอ่ะนู่นที่อื่นนู่นบนดอยนู่นหรือแม้กระทั่งลมมันพัดมาจากที่อื่น อันนี้ค่ะมันมันทำให้ไอ้ปัญหาเนี่ยมันมันยังแก้ไม่ได้อะแต่ถ้าเราปลดล็อกตรงนี้เนาะปลดล็อกให้เขามีความรู้ความเข้าใจอ่ะ เนี่ยค่ะอันนี้มันมันน่าจะ ถูกการแก้ไขปัญหาที่ที่ถูกจุดเนาะ โครงการที่ดำเนินการนะคะก็จะเป็นเรามีชื่อเล่นเนาะของโครงการว่าโครงการธุรกิจสู้ฝุ่นหรือว่าธุรกิจเพื่ออากาศสะอาดเชียงใหม่ค่ะทำงานกับภาคธุรกิจเนาะในการพัฒนาในการทำธุรกิจให้เป็นธุรกิจอากาศสะอาดค่ะ เราเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะพูดได้อย่างเต็มปากว่าธุรกิจแม้ถึงแม้จะเป็นธุรกิจภาคในเมืองเนาะเราไม่ได้เป็นต้นเหตุของการก่อมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของการก่อมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนส่งเนาะที่พักโรงแรมนะคะร้านอาหารเนาะปั๊มน้ำมันเนี่ยค่ะ เนี่ยพวกนี้เป็นเป็นธุรกิจที่ก่อให้เกิดมลพิษฝุ่นควันทั้งหมดเลยนะคะเราก็เลยมีแนวคิดที่ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ให้คนในเมืองของเราค่ะโดยเฉพาะผู้ประกอบการนะภาคธุรกิจเนี่ยมีส่วนทำให้ ลดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ในเมืองของเรานะคะถึงแม้ว่าเราจะเป็นส่วนน้อยเนาะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะว่าส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการจากไฟป่าเกิดจากการเผาป่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งเนาะในการที่จะเข้าร่วมนะคะเพื่อที่จะทำให้เชียงใหม่เนี่ยมีอากาศสะอาดเนาะโดยภาคธุรกิจขับเคลื่อนนะคะโดยที่เราก็มองไปที่ส่วนของธุรกิจโรงแรมนะคะที่พักเนาะร้านอาหารนะคะหรือแม้กระทั่ง ธุรกิจที่เขาไม่ได้ก่อให้เกิดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะแต่ว่ามีมีแนวคิดเนาะตระหนักรู้เนาะที่จะช่วยลดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเช่น Anyview เนาะที่เขามีจักรยานอยู่แล้วนะคะที่เป็นจักรยานเช่าเนาะเขาเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ก่อ พี เอ็ม สองจุดห้า แต่เขาก็อยากเข้ามาร่วมโดยการต่อยอดของธุรกิจเขาอีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีในส่วนของสมาคมรถเช่าเนาะที่เข้ามาร่วมนะคะแล้วก็ในส่วนของตลาดต้นไม้ค่ะซึ่งซึ่งเรามองว่าจริงๆแล้วตลาดต้นไม้เนี่ยมีส่วนร่วมเนาะในการเป็นหนึ่งธุรกิจที่ทำเพื่ออากาศสะอาดยังไงตลาดตัวอย่างนะคะตลาดคำเที่ยงเนาะเขา ผู้ประกอบการนะคะเป็นผู้มีความรู้เนาะที่จะแนะนำต้นไม้ไหนที่จะมีใบที่สามารถซับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือแม้กระทั่งการดูแลรักษาต้นไม้ให้มันสามารถรับฝุ่นได้ยังไงเนี่ยค่ะเราก็เข้าไปทำงานตรงนี้นะแล้วก็ชวนเข้ามาเป็นหนึ่งในสี่สิบธุรกิจเนาะที่เราพยายามขับเคลื่อนให้เป็นธุรกิจเพื่ออากาศสะอาดค่ะ เราทำงานหนักมากในช่วงแรกนะคะที่เข้าไปทำงานในเรื่องของการเชิญชวนเนาะให้ความรู้นะคะโชคดีที่เราที่เราทำงานกับทางภายใต้สภาลมหายใจเนาะเนื่องจากแบรนด์ของสภาลมหายใจอะค่ะใครๆก็รู้จักเนาะแล้วก็อยากเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำให้เมืองบ้านเมืองของเราอะอากาศสะอาดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ทำความเข้าใจกันเสร็จก็เชิญชวนละเชิญชวนว่าเอ้ยเราเรามาเป็นธุรกิจเพื่ออากาศสะอาดไหมโจทย์ก็มาข้อที่สองก็คือว่าแล้วแต่ละธุรกิจนะคะ จะเป็นธุรกิจเพื่ออากาศสะอาดในแนวทางไหนเนาะ ธุรกิจของรถเช่าเนาะรถเช่าเนี่ยค่ะเขาก็เขาเป็นธุรกิจที่ ที่ปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า แบบเราก็มองว่าเอ้ยแต่เราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งนะที่จะลดได้ก็คือว่าพอเราพอดีเราเชื่อมกับทางสำนักงานขนส่งค่ะสำนักงานขนส่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่มารถมาตรวจเช็คสภาพเนาะแล้วก็ทำให้รถเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่สะอาดอยู่ตลอดเนี่ยมันก็สามารถลด การปล่อยเนาะ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือมลพิษอะได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยร่วมกันโดยที่เขาก็ออกแบบแบบตรวจเนาะแบบแบบตรวจประเมินให้แต่ละรถเช่าซึ่งมีรถเช่าที่เข้าร่วมเนี่ยห้าธุรกิจนะคะแต่ละธุรกิจเนี่ยก็จะเอารถเช่าในของตัวเองเนี่ยมีโหเป็นร้อยคันเลย เข้าร่วมเนาะแล้วก็ เข้าไปร่วม เช็คเช็คระยะนะคะตามกำหนดนะเปลี่ยนไส้กรองของแอร์นะคะหรือแม้กระทั่งการดูแลรถให้เป็น รถที่ไม่ปล่อย มลพิษเนาะแล้วก็เราก็จะมีสติกเกอร์ค่ะสติกเกอร์เราโครงการเราเราทำสติกเกอร์น้องฟ้าใสเนาะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าติดติดที่รถอะค่ะเวลาเขาประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าลูกค้าก็จะเห็นว่าเฮ้ยถ้าฉันเช่ารถของบริษัทนี้เนี่ยฉันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ช่วยลดมลพิษฝุ่นควันเนาะเนื่องจากว่าเราได้เช่ารถที่แบบไม่ได้ปล่อยมลพิษอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนแรกเป้าหมายเนาะที่เราตั้งไว้เราเราอยากได้ต้นแบบสามสิบธุรกิจ เราทำไปทำมาโอ้โหแบบมันมีการแบบพูดปากต่อปากเนาะเชิญชวนกันมาอะไรเงี้ยแล้วภายใต้งบประมาณของเราอะที่เราตั้งไว้ค่ะมันสามารถขยายเนาะคือมันมันเป็นเงินก้อนเดิมนี่แหละแต่มันไม่ใช้เพิ่มมันสามารถขยายให้เกิดธุรกิจถึงห้าสิบธุรกิจที่เข้ามาร่วมมาแล้วก็เป้าหมายของการทำงานขับเคลื่อนต่อเนาะเรามีการถอดบทเรียนนะเข้าไปคุยนะว่าเอ๊ะแล้วยังไงต่อยังไงต่อไม่ใช่แค่ว่าแบบเอ้ยเราร่วมด้วยช่วยกันแล้วแล้วระยะยาวล่ะเราจะทำยังไงเนี่ยเราก็มีการคุยกันต่อทุกภาคธุรกิจอะค่ะมองพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าการดำเนินงานมันจะต้องมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเนาะถึงแม้ว่าโครงการอะจะไม่มีจะไม่มีเงินมาแล้วแต่ตอนนี้ภาคธุรกิจเขาเริ่มมองว่าเขาจะมีการรวมกลุ่มกันเนาะและแม้กระทั่งเขามองถึงการเชื่อมโยงกับสภาลมหายใจเนาะที่ว่าจะขับเคลื่อนงานต่อในอนาคตว่าถึงแม้ว่าไม่มีเงินเนาะแต่เขาอะก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการเคลื่อนงานของสภาในฐานะเขาเป็นภาคธุรกิจที่จะช่วยเคลื่อนเมืองเขาอยากจะเข้ามาคุยกับสภาทำแผนธุรกิจเพื่ออากาศสะอาดร่วมกันกับสภาลมหายใจค่ะคือพอเราไปเหมือนกับเราไป spark ให้เขาได้รู้แล้วอะไอการระเบิดภายในอะค่ะมันมันเริ่มจะเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะ